สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่โฟนตุง Channel นะครับ ในค่ำคืนวันนี้นะครับ เกมที่ผมจะหยิบยกมาพูดคุยกันนะครับ ก็เป็นเกมฟุตบอลยูโร สองพันยี่สิบสอง ของผู้หญิงนะครับ ซึ่งเราจะได้ทราบกันแล้วนะครับ ว่ารอบชิงในปีนี้จะเป็นใครกันนะครับ วันนี้ขอหยิบยกเกมระหว่างสาวเยอรมันนะครับ ทีมแชมป์รายการนี้ แปด สมัยนะครับ พบกับทีมสาวฝรั่งเศส ซึ่งเกมคู่นี้จะเตะกันในเวลาตีสองตรง เกมนี้จะจบลงอย่างไรไปติดตามกันได้เลยครับ เอาละครับรอบรองชนะเลิศคู่ที่สองนะครับวันนี้ก็จะเป็นการพบกันระหว่างทีมสาวเยอรมันนะครับทีมแชมป์รายการนี้แปดสมัยพบกับทีมสาวฝรั่งเศสซึ่งยังไม่เคยคว้าแชมป์ในรายการนี้ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับผลงานโดยรวมของทั้งสองทีมนะครับในการเล่นในรายการนี้ทีมสาวเยอรมันครับลงเล่นไปสี่นัดนะครับชนะรวดทั้งสี่เกมส่วนทางฝั่งทีมสาวฝรั่งเศสนะครับก็ผลงานดีเหมือนกันเลยนะครับลงเล่นไปสี่นัดชนะไปสามเสมอหนึ่งผลงานโดยรวมในช่วงหลังนะครับทีมสาวเยอรมันชนะคู่แข่งทุกรายการมาห้านัดติดต่อกันนะครับส่วนทางทีมสาวฝรั่งเศสผลงานโคตรสุดยอดไปเลยนะครับสิบแปดเกมหลังสุดทุกรายการพวกเธอชนะคู่แข่งไปถึงสิบเจ็ดนัดนะครับเสมอเพียงแค่นัดเดียวแล้วก็ไม่แพ้กับใครนะครับเกมคู่นี้นะครับก็ถือว่าสูสีแล้วก็ใกล้เคียงเป็นอย่างมากนะครับทางทีมสาวเยอรมันนะครับในเรื่องความเก่าก็ต้องยกให้พวกเธอเลยครับพวกเธอเป็นแชมป์รายการนี้มาถึงแปดสมัยด้วยกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับในเกมนี้ผมมองว่าด้วยฟอร์มการเล่นของทีมสาวฝรั่งเศสในช่วงหลังที่พวกเธอกำลังฮอตแล้วก็กำลังสดเลยทีเดียวนะครับบวกกับแรงจูงใจของพวกเธอนะครับที่ยังไม่เคยคว้าแชมป์รายการนี้ได้เลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับตรงจุดนี้ผมว่าอาจจะเป็นอาวุธสำคัญนะครับที่จะสร้างแรงจูงใจให้กับพวกเธอในการชนะเกมนี้นะครับดังนั้นเกมนี้ผมขอเลือกเชียร์ทีมสาวฝรั่งเศสไปดีกว่านะครับด้วยเรื่องของความสดในการเล่นนะครับในช่วงหลังในเกมนี้ผมเชื่อพวกเธอจะไม่แพ้ในเก้าสิบนาทีเป็นอย่างน้อยและมีโอกาสลุ้นถึงหน้าชนะได้นะครับดังนั้นเกมนี้นะครับเลือกเชียร์ทีมสาวฝรั่งเศสไปได้เลยนะครับเอาละครับสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามโฟนตุง Channel ในทุกๆช่องทางด้วยครับวันนี้ผมโฟนตุงลาไปก่อนสวัสดีครับ